สวัสดีครับ วันนี้มาลองพากย์หนังจีนนะครับ ที่ตัวเองชื่นชอบเป็นการส่วนตัวครับ เป็นเรื่องอะไรครับ ไปดูกันเลยครับ
ชิงหมิง เจ้าเป็นปีศาจ เจ้าเป็นสายเลือดของข้า เจ้าต้องช่วยข้าครองโลกนี้ ให้ข้าได้เป็นหนึ่งในใต้หล้า
สบายดีเหรอ พูดกับเจ้านายเป็นตายไม่พรากจากกัน และไม่มีวันทรยศ เจ้าสอนข้าเองนี่ วันนี้ ชำระหนี้แค้นให้สิ้น ดินฟ้าทั่วล่ะทำลาย สามร้อยปีที่แล้ว ซื่อฟางเหมินได้ส่งนักเวทที่แข็งแกร่งที่สุดไปเทียนตู เพื่อช่วยกำจัดปีศาจงู ตอนนี้เป็นทีของเจ้าแล้ว ปอยา ปิดผนึกขังปีศาจงูในตัวเจ้า ปกป้องมันด้วยชีวิตเจ้า หากพลังเจ้าสูญสลายไป เจ้ายังมีค่า ปอยา ความหมายที่แท้จริงของหยินหยางซือ ไม่เกี่ยวกับการยอมจำนน แต่เพื่อพิทักษ์และปกป้อง เร็วไปซะ ให้เป็นหน้าที่ของข้าและชาเฉิงฉี ชิงหมิง เจ้าจงตามหาสิ่งที่เจ้าต้องปกป้องคาถาผู้พิทักษ์ ข้าจะไม่เสียใจให้กับสิ่งที่ทำ ข้าภูมิใจที่รับใช้ท่าน ปอยา ข้าจะใช้โลหิต เพื่ออัญเชิญเหล่าทวยเทพ
梦多么珍贵，几分憔悴。秋思念不过山花一碎。